พี่น้องมาอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึกแล้วพี่น้องนี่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  โอ้นี่นี่นี่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้องแผ่นที่สองพี่น้อง มันนี้ก็มาใส่แห้วอีกคือเก่านะพี่น้องเนาะมาใส่บนไม้เก่าเมื่อวานนี้แหละพี่น้อง ใส่เมื่อวานนี้มันน้อยพุ่นนะพี่น้อง มันนี้เลยเอามาเพิ่มอีกพี่น้อง ใส่ไปแล้วลังหนึ่งพี่น้องนี่ไม้นี่เนาะ ใส่อยู่ ลุมนี่แหละพี่น้อง มันกินมันต้นนี่โนลายพี่น้องเอ้ย เอาติดตามกันนะพี่น้อง ใส่แห้วกันพี่น้อง พี่น้อง แปลงบวงแล้วแหละพี่น้อง ใส่กันเลย ทางมันบ่คักพี่น้องเบิ่งหอยเถียวว้าต่อ ใส่ไปแล้วพี่น้องเนาะ หึ น้องโอ้ เบิ่งไหมหอยงูลิ้นนะ ลึกพิโลแท้ อืมบ่จักบ่สิดักเลยบาด ดักทางได้บาด เอาพอดักก่อนพี่น้อง มันพี่น้อง โคตรเลย โอ้ มีแต่บอลกับคักพี่น้อง ทางมันพี่น้อง โอ้มันทางคักเลยพี่น้องเอ้ยเอา ขอเสียงแห้งก็เด้อพี่น้องเด้ออย่ามันคำเด้อพี่น้องเด้อ พาติดตามตอนยามมันเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีตอนเช้านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาแต่เช้านะพี่น้องเอ้ยมาเหมือนยังมืดอยู่พี่น้อง ยามเหี่ยวคือเก่านะพี่น้องเนาะ เหี่ยวที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้แหละพี่น้อง ตะเวนยังทันขึ้นสิพี่น้อง ยังมืดอยู่เอ้าติดตามน้องกันนะพี่น้องเด้อว่าสิได้หรือบ่ อย่ามาละสองลางบ่มีหยังนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันลังที่สามพี่น้อง พี่น้องมาอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึกแล้วพี่น้องนี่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  โอ้นี่นี่นี่พี่น้อง ยังมืดอยู่พี่น้อง โอ้ เอาเอาขอจับนกก่อนพี่น้องขอจับนกก่อนอย่ามันขาดพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง ตัวอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย เอาติดตามนะต่อไป เรื่องนี้ก็บ่โดนพี่น้อง เรื่องนี้ก็บ่แล่น โอ้มันมีนกบ่อยู่พุ่นวะ ติดตามกันต่อไปพี่น้อง มันบ่แล่น หลังนี้ก็บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่เห็นเหี่ยวพี่น้อง อืมคือเงียบแท้ หืมหืม อยู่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 พี่น้อง อยู่อยู่อยู่ นี่นี่มืดมืดพี่น้อง ยังมืดอยู่ โอ้ นี่ก่อนจังก่อน เอาก่อนเอาก่อน อยู่อยู่อยู่โอ้ตัวงามเลย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ ใหญ่ใหญ่ นี่จำหางได้ละ ขอเอานกก่อนพี่น้อง ตัวใหญ่เลยพี่น้องแต้มที่สองพี่น้อง โอ้ เอา ติดตามกันพี่น้อง หลังนี้ก็บ่แล่น นี่ก็บ่แล่นอีก โอ้มีหนูบ่เต็ม บ่แล่น เอาติดตามต่อไปพี่น้องบันทึกยังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ ยามแล้วเมื่อแล้วนะพี่น้องเนาะ สรุปผลงานพี่น้อง ในช่องแต้มพี่น้อง ช่องแต้มใหญ่ๆเลย นี่ เอา มื้อนี้ก็ ถือว่ามันอยู่พี่น้องได้ช่องแต้มนะพี่น้องเนาะ เอาฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ